สวัสดีทุกคนนะคะที่ อันนี้บ่แม่นข้าวเที่ยงเด้อจ้า นี่ข้าวแลง กินเวลานี้กะสิบ่กินอีก ตำบักหุ่งฝีมือเจ้าของเองค่ะ บ่ได้ตำส้มโดนแล้ว บัดนี้ก็เลยซื้อบักหุ่งมาตำ มีขนมเส้น เสียดายขนมเส้นก็กินมื้อวานนี้ มื้อวานนี้บ่เกาะ
มื้อก่อน
มื้อก่อนเนี่ยบ่หมด ก็เลยเสียดายค่ะ ก็เลยแบบบักหุ่งมาตำ ก็เลยเอามาตำให้แม่กิน แม่ก็ว่าแซ่บอยู่ดอกว่า แต่เจ้าของก็สิแซ่บอยู่ล่ะ เอาขนมเส้นใส่ยั่วๆ ค่ะ แล้วมันก็สิกิน ลองเด้อพี่น้อง แซ่บแฮง <laughs> แซ่บอีหลีพี่น้อง เขาเรียกว่าขนมกิน ขนมเส้น แล้วก็มากินกับตำบักหุ่งค่ะ แซ่บแฮง ลองเด้อ บ่จางบ่เค็มแม่นบ่ยาย ยายบอกว่าพอดีค่ะ ยายบ่กินเผ็ด แต่ว่าพี่น้อยก็กินเผ็ดอยู่ แต่ว่าตำบักหุ่งฝีมือเจ้าของเองค่ะพี่น้อง อิหยังมาแซ่บคักแซ่บแน่แซ่บ กินกับไข่ขาวด้วยนะคะ ไข่ขาว ขนมเส้นกินกับตำบักหุ่งนี่มันก็เป็นอาหารของไทบ้านเฮาเนาะค่ะ กินยามใดก็แซ่บยามนั้น พี่น้อยก็แซ่บตลอดค่ะ อิหยังมาแซ่บคักแซ่บแน่ค่ะ แซ่บพี่น้อง อยากมาให้กินนำกันค่ะ มาเด้อ ขนมเส้น ต้องกินด้วยมือค่ะ กินกับช้อนบ่ได้ กินกับมือก็แซ่บ ใส่มือเลย มันก็สิแซ่บจั่งซี้ล่ะ แซ่บอีหลีพี่น้อง แซ่บคักแซ่บแน่ค่ะ ก็ย้อนเพิ่นว่า เอ้ย มาอยากกินตำบักหุ่งกับขนมเส้นแท้น้อ ก็แซ่บจั่งซี้อีหลีล่ะ ฝากลงยูทูบนะคะเนี่ย จะลงยูทูบให้ดู ฝากกดไลค์นะคะ กดแชร์และกดซับสไครบ์ให้หน่อยนะคะ เผื่อมีคนติดตามเยอะๆ แล้วพี่หน่อยจะมาทำคลิปให้ดูอีกเรื่อยๆ นะคะ ช่วงว่างๆ ค่ะ แซ่บๆๆๆ อยากให้ดีก็กินกับไข่ค่ะ ไข่ต้มบ้านเฮาเนี่ย ขนมเส้น อย่างให้ดีกะซีดน้ำปลาใส่จักหน่อยค่ะ เพื่อที่ว่ามันสิบ่ให้มันเผ็ดหลาย ถ้าเกิดว่าผู้ใดบ่มัก